สวัสดีนะครับผม ก็ ไม่ได้ทำข้าวโพดนะครับ เพราะว่า มันแฉะเนี่ยพ่อ มันแฉะมันไถแห้งไม่ได้ แล้วมัน เดี๋ยวข้าวโพดมันจะเหลืองนะครับ ขอพักไปก่อนนะครับ90 วันนะครับ หรือประมาณ 3 เดือนนิดๆ ก็ไปข้าวเบานะครับ นี่10 ไร่นะครับ เสียดายมาก ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวได้ปุ๋ยจากข้าวนะครับ เอาไป ทำข้าวโพดต่อข้าวหลังก็ ข้าวโพดจะได้งามๆนะครับ ก็ยังดีครับที่มีน้ำคลองนะครับ นี่ อันนี้ พญานาคนะครับ หน้า8อันนี้ฮิโนต้านะครับ ดึง2ท่อนะครับ เอาฮิโนต้าไปดึงข้างล่างเสร็จแล้ว อันนี้ดึงข้างบนนะครับ แห้งอยู่แล้วน้ำเนี่ย ก็หลังจาก อันนี้นะครับยาสปริงช่างนบนะครับ ก็ เข้าท่าเลยนะครับ เดี๋ยวรถไถทองคำต้องไปจัดบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่สันเจ้ารถไถทองคำไปจัดนะ ตอนนี้วางอยู่บนอีแตนนะครับ หรือว่าน้องแตนนะครับ เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูเลยนานละ วันนี้ทำนาตัวเองนะครับ ก็จะ เงียบๆหน่อยนะครับ โค้งก็พี่สันก็ตอนนี้ไม่มีล้อนะครับกำลังสั่งล้อใหม่อยู่ ล้อเก่าเขาเอาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองของ พี่เสือบ้างนะครับ เสือท่อซิ่งนี่ <laughs> ก็ลองมาหลายสำนักแล้วตั้งแต่ช่างบุญช่างตะนะครับ เดี๋ยวคิวต่อไปจะเป็นเสือนะครับ พี่เสือท่อซิ่ง โอ้ บิ่งนาก็จะเล็กๆนะครับ เพราะว่าเป็นนาขั้นบันไดนะครับ นี่นะ1บิ่ง2บิ่ง อันนี้3ไร่ ข้างล่างนี่3ไร่ ข้างบนนี่7ไร่นะครับ แต่ว่าทำข้าวโพดตัวนี้ได้ มันจะได้ตกเกือบ4เกียนเลยนะข้างล่างเนี่ย ทำข้าวโพดได้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามีราคาดีกว่าแต่ว่าในเมื่อมันทำไม่ได้นะครับก็ต้องยอมนะครับถ้าเกิดว่าทำ ข้าวโพดไปก็เสียหายนะครับ ก็กำขี้ดีกว่ากำตดนะภาษาชาวบ้าน <laughs> ภาษาบ้านนอกนะครับ <laughs> ถ้าท่านใดรับประทาน ข้าวหรือกินข้าวอยู่ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ พูดไม่ น่ารับประทานนะครับ มีคันเดียวไม่มันเลย ดินก็จะเป็นดิน ยังไงล่ะออกเหนียวหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ไม่ถึงกับว่าเหนียวมากนะครับแล้วก็ไม่เชิงว่าเป็นดินทรายนะครับ ถ้าได้เป็นดิน เหนียวไปเลยก็จะดีเนาะทำนานะครับ อันนี้มันเป็นดินแบบพอกระเทินนะครับ เมื่อก่อนพ่อตาเคยทำข้าวนะครับเคยทำแต่ข้าวมาอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็มาหยุดทำข้าวโพดมาเริ่มทำข้าวโพดนะครับได้ประมาณ4 ปีนะครับ 3-4 ปีนี่แหละ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็ไม่มีประสบการณ์ทางด้านทำข้าวโพดมานะครับ เคยเห็นแต่คนอื่นเขาทำ แล้วก็หันมาทำข้าวโพดก็ติดใจนะเพราะว่า มันได้ดีนะครับอายุเพียงแค่100 วัน เต็มที่ก็110 วันเนาะประมาณ110 115 วันนะครับ ก็ได้หยิบเงินแสนแล้วนะครับ10 ไร่ได้เงินแสนแน่นอน มันสำปะหลังก็ดีนะครับมีคนบอกว่ามันสำปะหลังได้เยอะใช่ครับมันสำปะหลังได้เยอะแต่ว่ามันสำปะหลังอย่าลืมไปว่า ท่านต้องใช้เวลาประมาณ10 เดือนนะครับ อ้อยเนี่ยอย่างอ้อยเนี่ยก็ได้เยอะนะครับนี่ อ้อยก็ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันใช้เวลาประมาณ11 เดือน จะสังเกตว่าเถ้าแก่ไร่อ้อยนี่ ที่ว่าทำไร่อ้อยเยอะๆประมาณ 2,000 ไร่ 3,000 ไร่เพราะว่ามันดูแลง่ายนะมันแค่ว่าลงทุนครั้งเดียวจบนะแล้วก็คอยแค่ใส่ปุ๋ยอะไรแค่นั้นนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลานาน เหมาะสำหรับคนมีทุนเยอะนะครับ ไร่หนึ่งก็ตกประมาณเกือบๆ30 ตัน บางเจ้าก็30 กว่าตันนะครับตกตันละพันก็ ประมาณนี้มันก็ได้เยอะนะครับ กำไรก็ไร่ละ10,000 กว่าบาทถึง 20,000 แต่ว่ามันใช้เวลานานนะครับ ข้าวนี่มันต้องให้ได้สักประมาณเกวียนละหมื่นเนาะ ประมาณนั้นนะ ตันละหมื่นถึงมันจะโอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ข้าวโพดนะครับ รู้สึกว่าจะโอเคสุดแล้วนะ ว่าจะทำถั่วก็ขาดทุนนะครับ หว่านถั่ว แต่ว่าได้ปุ๋ยดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าทำคราวที่แล้วไปลงทุนไป 20,000 เกี่ยวไปเนี่ยได้ 20,000 นะครับ ขาดทุนเลยแหละ ขาดทุนเลยนะ เพราะว่ายังไงค่าแรงเจ้าของไม่ได้นะ ก็ทำข้าวดีกว่า เพราะประสบการณ์เคยมีนะครับ ทำข้าวก็ถ้าเกิดว่า 10 ไร่มันได้ 10 เกวียน เกวียนละ 6,000 ค่าต้นทุนในการผลิตก็น่าจะประมาณไร่ละ 3,000 กว่าบาท ก็ยังเหลือนิดหน่อยนะ เหลือไร่ละประมาณกำไรไร่ละประมาณ 2,000 บาท ก็ยังพอได้อันนี้นะครับ ยังพอได้ค่าน้ำพริก ค่าน้ำปลาทู ประมาณนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่หลังตอนทำข้าวเสร็จ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาหาพี่สันได้เลยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็หยอดพันธุ์อะไรนะครับ ไม่ต้องทำเยอะนะ ทำแค่ 10 ไร่ก็พอประมาณ ถ้าเกิดว่าทำสัก 50 ไร่ รวยเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำมีเนื้อที่สักประมาณ 50 ไร่ หรือเป็น 100 ไร่เนี่ย แล้วก็จ้างคนเอานะครับ จ้างคนเดินระบบสายน้ำหยดนะครับ มันจะยากแค่ตรงนี้นี่แหละ นี่นะ มันจะยากตรงที่เราเดินท่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินไกลก็ไม่ถึง ทีแรกนะพ่อตาผมวางข้างๆนะครับ แล้วก็คราวนี้สายมันไกล แล้วคราวนี้หนูอะไรมันเข้าไปกัดบ้าง น้ำมันก็เข้าไปไม่ถึงนะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลยวางกลางนะครับ นี่จะเห็นว่าแป๊บเต็มเลย ถ้าท่านใดมีแป๊บอยู่แล้วก็จะสบายหน่อย ถ้าเกิดว่าจะหัด จะทำ เริ่มทำครั้งแรก ไอ้ครั้งแรกนี่อาจจะเสียไปกับค่าแป๊บนะค่อนข้างเยอะ แล้วก็สายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดก็ใช้ได้ประมาณ 3 ครั้งนะครับ โอเคเนาะ โอเคครับ วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ